สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
พี่แม่มี
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
อืม
เตรียมตัวเดินทางไป
เอา
บุรีรัมย์ครับ
เอา เอา
ขอน้ำเพื่อนไม่ก็ได้ตัว
อย่างเงี้ยมา
ช่อง
เออ
แม่มะ
พี่เพี่ก็มี
บ้านกาละโก
ตำบลหินเหล็กไฟ
ตำบลหินเหล็กไฟครับคูเมืองบุรีรัมย์
ซื้อบ้านมา พวกเขาลูกลูกตา
อันนี้
ไปหาแนวกินทำไม
อำเภอไฮล็อก
ประมาณร้อยยี่สิบโลครับจากรัตนบุรีครับ
เออเฮ็ดคลิปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งกัน
ร้อยยี่สิบโล ไปบุรีรัมย์มื้อหนึ่งครับสิได้กลับมาศรีสะเกษอีก
จริงๆวะ
ไม่เอาของจะไปหันบอก
ยังบ่เลย
กลับมา
อืมแม่เอามาขึ้นรถมาน้ำ
อำเภอไพรบึงครับ กลับจากบุรีรัมย์กับอำเภอไพรบึง
น้องยังเซาต่ออยู่มันบ่จ้ะ
แม่นลูกกลับจากพื้นที่กลับไปพูดเลยยาวเลย
อีก บ่จักมื้อครับก็สิถึงงานบ้านหนองคูแล้ว
เป็นเย็นเย็นแล้วล่ะ แต่เซเว่นเราอากาศเย็นอ่ะ
เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาว
มื้อนี้ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวเดะ ถือว่าบ่หนาวเดะ
บ่หนาวใส่เสื้อแล้วก็ฮ้อน
ร้อน ร้อนเดะมื้อนี้
ถอดออกก็หนาว
อ้าวแหน่หน่อยหนึ่ง
แปลกประหลาดเนาะ
ตอนออกก็ลมพัด
อ้าวเหนียวเหนียวแหมว่าแม่นคือย้านฝนตก แต่ว่าบ่บ่ตก
พอเบาเอกบอกว่าจะฝนตก
บ่ตก
มันมีพายุเข้า แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเราวันไหน
ท่านโหรทำนายบ่
ทันโหนมัวแล้ว
ท่านโหรมั่วแล้ว แต่ว่ามันก็มีข่าวอยู่เดะแว่วๆว่า
เข่าพายุจะเข้า
ฝน
อีหยังคือสิมาเข้าหน้าหนาว
หน้าหนาวก็มีคือกัน
บ่ได้บอกบ่ได้ถามบ่รู้ คิดฮอดดิ
แต่ก็ถ้ามีก็มีบ่หลายดอก มีนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ก็หนาวคักเดะ คัน คันฝนยามนี้ แองจี้ล่ะ
พี่แองจี้รอเวฟอยู่ค่ะ
ช่วงนี้ก็พี่น้องครับ เริ่มเดินทางมาบ้านแล้วครับ จากกรุงเทพ จากระยอง ชลบุรีนะครับ ที่ไปเฮ็ดงาน ใกล้สิสิ้นปีแล้วครับ
รถเริ่มติดแล้วเด้ตอนพี่มอนมา รถติด
แป๊บเดียว ปีหนึ่งก็บ่โดนครับ เวลาผ่านไป ไวพอสมควรครับ
กินหอดเฮ็ดเฮ็ดปวกได้บ่
เฮ็ดปวกหน้านั่นตั่ว หน้า หน้าข้าวกำลัง
ที่
ข้าวกำลังสิมานนะ
อีแต่นั่นข้าวต้มแบบนี้นี่แหละแซ่บดี ข้าวต้มหมูสับ กับไข่ออนเซนแล้วก็ทานแป้ง
ดูดิ
เนี่ย
ดูดิ
เนี่ย
ยามมาได้มั้ย
ตอนนี้ก็ เด่นผลไม้คือกันล่ะนี่ <laughs> กล้วย
เมียยายจี้แล้วมาบอกมี แล้วมาคุย
โปรตีนพืชนำนี่
เออ
โปรตีนสัตว์ดูเหรอ
นี่กินพืชเพื่อน
มื่อนี้เล่น
โปรตีน
หัวหมูที่มื่อเนี่ย
<laughs> หัวหมู
มันเป็นคอนเทนต์ด้วยจ้า
ก็อ้วนใช่ก็
หัวหมู หัวหมูเกลือขี้เถ้า
บ่ได้กินจ่อยบ่
ได้กินอยู่
ก็อันที่เหลือมันบ่
มัน
มันมาได้ถูก
มันบ่เปื้อนดอก
มันมาเปื่อนตกลงไป
มื้อนี้บ่ไกลปานใดครับร้อยยี่สิบโล
คันขึ้นไปบ้านไก่อยู่ดิ
คันขึ้นไปบ้านกลับมาอีกก็สองร้อยพู้นแหล้ว
สองเท่า
คืนเดียวแล้วก็จะได้ไป
ก็เลย คืนเดียวก็สิได้กลับไปไพบึงศรีสะเกษครับ อำเภอไพบึง
อ๋ออำเภอไผ่บึง
ไพบึงก็เลยพายุไป
อะไร
อันนี้แฮ่งแต่ใกล้บ้าน เลยพายุไปหน่อยเดียว
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
ไม่ต้องการค่ะ
เป็นหยังคือเสียงแบบนี้ฮึ
เสียงเขาตั้งมาบ่
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
บ่ คือคือ จี พี เอส คือหยังจั่งซี้นะ เสียงคือสิเป็นแบบ
เอ ไอ บ่
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อการ
เสียงคล้ายๆกัน
เสียงมันคือกันเบิดเนาะ
คล้ายๆกัน
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
น้องซื้อน้ำให้น้องด้วย
โอ้มันจ่ายค่าน้ำค่าไฟ รายเดือนหนึ่งเดือน
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
ชั่งน้ำหนักเบิ่งบ่ ฮึ
กรุณาเลือก
นี่เงินเหรียญบาท
โอ้ยจะเปล่าบ่
รายการที่ต้องการ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
แต่ว่าจะดีเนาะช้างเผือกเนี่ยเนาะ
กรุณาเลือกรายการ กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
เอา
พ่อ
เอานี่เหรียญบาทนี่ บ่ลองชั่งน้ำหนักเบิ่ง
โอ้ยกินอิ่มมังหันนั่นสิมาช่างอีกแล้ว สี่สิบแปดจุดเอ็ด
ส่ำเก่าบ่ เอาคือสิหลายกว่าเก่าบัดนี้
เอาก็กินแล้วมังหันน่ะ
บ่ เอาอันนี้เหรียญสิบบ่เอาลองเบิ่งเหรียญสิบเหรียญห้าได้บ่
เป็นสิบอย่างเดียว
ไม่มีแต่เหรียญห้าเดี๋ยว
เดี๋ยวมีบ่
อะไรเล่น
มี
บัว
มีอยู่มั้งเหรียญสิบนี่นี่ลองเสี่ยงลูกยางภาชนะพลาสติกทรงกลมเบิ่ง
ต้องบ่อีกดิ
มันบ่ทันเข้าเงินบ่ทันเข้าเออเข้าแล้ว
หมายเลขที่คุณได้
พนักงานได้ทำการ
โอ้ยได้โหลด
เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
ที่
มีหมายเลขบ่มึงรู้ทะเบียนรถบ่
ตืดตืด ตืดตืด
รถ
มีทะเบียนบ่
เอาเอ็นจีไปแต่หายไปใส่
ค่ะ รอของเวฟ
ทะเบียนที่
แล้วไข่อยู่ไหน
ไข่นี่ไข่อยู่
มีคนมาสืบ
เมจิแล้วบ่มักบักมี่
เป็นไงกี่แล้วมักใส่กล้วย
พอกินน้ำเนี่ย
เมจิแล้วมักกล้วย
กล้วยไข่
ประมาณสองชั่วโมงครับบ่ถึงสองดอกเกือบสอง บ้านกาลาโก
กาลาโก
ตำบลหินเหล็กไฟ
บ้านกาลาโก
คูเมืองบุรีรัมย์ครับ ฤดูกาลนี้บุรีรัมย์ก็ดูอยู่เดะ
ครับ
สังเกตเบิ่งว่าบุรีรัมย์เพิ่นก็จ้างดู
แต่ก่อนทำงานเซเว่นเนาะ
เที่ยวว่าหั้นสองมื้อนางรอง กลับมาคูเมืองอีก
ซื้อของปลา
กรุณาเลือกรายการ กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อ
เขาต้องเติมเขาต้องเติมน้ำก่อนถ้างั้นมันจะไหม้ใช่มันจะสุกไม่เท่ากัน
ข้าวต้มหมูสับ
กรุณา
เอ้า
มัน
เลือกรายการที่
โอ้
มันคือบ่มีหนังให้เราเบิ่งเนี่ย
ต้องการ
บ่มีดอก
ทำไมไม่มีหนัง
มันบ่แม่นโทรบ่แม่นอันนี้
เนี่ยมันเนี่ยก็ตู้โทรศัพท์มันเติมเงิน
สมัยแต่กี้เติมโทรศัพท์
พ่อ
อันนี้
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวลาพา
หยอดหยอดตู้เติมเนาะนาทีละห้า
พ่อเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเฮ็ดคอนเทนต์
นาทีละห้าบาท
ที่ละหาบาท
โดนแรงแพงแรงเดะแต่ก่อน
พ่อเอก เฮ็ดคอนเทนต์บ่
นาทีละยี่สิบดิล่ะ
นาทีละห้าบาท
อะไร
ตอนนั้น
อันตู้
ถูกเติมเงินน่ะตู้โทรศัพท์
ตู้หยอดเงินโทรนะแต่ก่อนน่ะ
อ๋อ
พอเวลาพ่อยืนไปยังพ่อก็กินได้สิ
แต่ก่อนโทรไปขอเพลงสถานีวิทยุก็ไปได้เรียนกันไปขอเพลงแล้วขอเพลงให้ผู้สาวตีวะเนี่ย
แม่น
ฮึ
เฮ้ย
เขาประกาศซื้อในหั้นนี่ม่วนบ่เด้อ
เฮ้ย
อันสมัยตะกี้เรียนเทคนิคโทรไปขอเพลง
กัน มันอะไรเด้อมันกัน
เป็นเด็กเทคนิคใหม่ๆ
มันสไลเดอร์ก็เลยมาเจอแค่ข้างเอ็นหนูโอ้ยเครื่องห่าง
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
เอามาหัว
อืมแบบ
อะไรไหม
เอาไหมข้าวต้มไหม
ชอบไหม
น้องเอาเครื่องปรุงไหม
ชอบไหม
ไม่เอา
หน้าหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบ
ไม่ปรุง
อยากได้ข้าวต้มมัด
ไหม อ๋อเขาจะเป็นอะไรเหรอ
อืมเพิ่นมาแต่ไต่หนูบ่น่ะ
ขอนนนี่มาถ่ายแต่ผู้หญิง
เดี๋ยว ถ้าพ่อไปไทยผู้ซ้ายเรามันที่อันตรายกว่านี้เลยลูก
โอ้ย
อียากดักบินดักเบี้ยวคือพี่กี้มาได้ดิ
อย่าหาทำ
พ่อไปไทยผู้หญิงไงพ่ออีกไปไทยผู้ซ้ายมาสิ
อย่าหาทำ
ครับมื้อ มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านกาละโก ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมืองครับ บุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์เบลอ
บุรีรัมย์แล้วก็สิ
เบลอ
กลับมาศรีสะเกษอีก
อีกสามมืออีกสามมือ
อีกสองสามมื้อครับใกล้สิฮอดงานแล้วครับ
เย้
พี่น้องครับอย่าลืมอย่าพลาดครับ
รอมาเก็บสองปีแล้ว
ส่ง
พ่อเอกคิดหอดไปหน่อยบอ
มือเนี่ยที่
ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับ
พ่อเอกคิดหอดไปหน่อยบอ
แชตหาอยู่
เออเรียกหาย
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้แชต
เอ๊ะ
อืม จะสีชมพูบอกอีก
เมียน
อืม
ก็เช่น จะจะของ
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ๋อ เราไว้